ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นจำนวน4คู่นะคะ มีความยาวประมาณคู่ละ120เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งค่ะ โดยเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ1นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแยกริบบิ้นออกจากกันเป็นคู่ค่ะ โดยเราจะหยิบคู่ที่1ขึ้นมานะคะ เอาเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่2ประกบกับคู่ที่1ค่ะ แล้วก็ตามด้วย นะคะ คู่ที่3ประกบกับคู่ที่2ค่ะ ค่ะ เมื่อคู่ที่3ประกบกับคู่ที่2แล้วนะคะ จากนั้นเราจะหยิบคู่ที่4ค่ะ เอาในส่วนที่เขาพับครึ่งนะคะ มาสอด ช่องคู่ที่1ค่ะ แล้วก็คล้องคู่ที่3นะคะ แล้วเราค่อยดึงเข้าหากันค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำฐาน8ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ มาเป็นคู่ค่ะ พับไปทางด้านขวามือนะคะ ไล่วนทำไปจนครบ4ครั้งนะคะ ค่ะ เมื่อครบ4ครั้งแล้วนะคะ คู่ที่4ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเข้าไปในช่องแรกแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงเข้าหากันค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือเรากดให้เกิดความแน่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำฐานส้มนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วย เส้นที่2หรือคู่ที่2ประกบกับคู่ที่1แล้วก็ตามด้วยคู่ที่3ประกบกับคู่ที่2นะคะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่4ประกบกับคู่ที่3ค่ะ จากนั้นเราจะหยิบคู่แรกที่อยู่ด้านบนค่ะ วางลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างวางมาทับเส้นด้านบนนะคะ คู่ที่2ก็เหมือนกันค่ะ วางไปด้านล่างนะคะ ก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ คู่ที่3เราก็วางไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้าน บนนะคะ คู่ที่4ค่ะ เราก็จะวางลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ จากนั้นค่ะข้างบนจะเหลือ4คู่นะคะ เราจะวางคู่แรกลงไปด้านล่างเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นคู่ที่2เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่3ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่2นะคะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่4ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่3นะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละคู่เข้าหากันนะคะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นแต่ละคู่เข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ฐานส้มนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเรากลับด้านขึ้นมานะคะ เราก็จะจัดริบบิ้นนะคะ ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันค่ะ นะคะ จากนั้นเราจะสอดกลีบค่ะ โดยเราจะวางทับนะคะ ไปทางด้านหน้านะคะ เว้นระยะห่างไปที่ประมาณ4เส้นนะคะ โอเคค่ะ หยิบเส้นที่อยู่ด้านหน้าวางทับลงไปนะคะ เว้นระยะห่างประมาณ4เส้นทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะไล่วนวางทับไปเรื่อยๆค่ะ จนเส้นด้านบนนะคะ เหลือ4เส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเหลือ4เส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหา นะคะ ต่อไปค่ะคู่ที่2นะคะ เราก็จะทำเหมือนคู่ที่1ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกเหมือนกันค่ะ แต่ไปโผล่ในช่องที่2นะคะ แล้วเราค่อยดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ จากนั้นค่ะ คู่ที่3ก็เหมือนกันค่ะ นะคะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกเหมือนกันค่ะ แต่ไปโผล่ในช่องที่3นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นคู่ที่4ก็เหมือนกันค่ะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในช่องที่4ค่ะ ค่ะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะกลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็ต้องสอดกลีบนะคะ ลักษณะของการสอดกลีบค่ะ เราจะสอดกลีบเว้นระยะห่างนะคะ ประมาณ3เส้นนะคะ โอเคค่ะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ สอดไปทางด้านหน้านะคะ เว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำไปทางด้านขวามือนะคะ ไล่วนทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8คู่หรือ8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบ8คู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบนะคะด้านในนะคะ เราก็จะ หงายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หรือกลับด้านขึ้นมานะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ เราจะทำกลีบแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เราจะม้วนริบบิ้นไปด้านในนะคะม้วน1รอบนะคะ แล้วก็ใช้มือด้านซ้ายเรากดไว้นะคะ แล้วเราก็จะสอดเก็บในเส้นที่เราหยิบอะค่ะ เส้นนั้นเลยนะคะ ลักษณะของการสอดเก็บนะคะ เราจะเว้นระยะห่างประมาณ4เส้นนะคะค่ะสอดไปทางด้านหน้านะคะ ให้โผล่ระยะห่างทางซ้ายมือค่ะ ประมาณ4เส้นเลยนะคะ เราก็จะมองด้วยสายตาค่ะนับด้วยสายตาก็ได้ค่ะ หรือนับในใจก็ได้นะคะโอเคค่ะ แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหานะคะ เราก็จะได้กลีบนะคะ คู่แรกค่ะ จากนั้นค่ะคู่ที่2ก็ทำเหมือนกันค่ะ โดยเราจะม้วนริบบิ้น1รอบ แล้วก็สอดเก็บในเส้นของเขานะคะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ4เส้นนะคะ ค่ะ เราก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบนะคะด้านในจนครบ8คู่แล้วนะคะ โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะสอดกลีบริบบิ้นนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะลักษณะของการสอดเก็บนะคะเราก็จะเว้นระยะห่างนะคะประมาณ3เส้นเหมือนกันค่ะ ค่ะเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8เส้นหรือ8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบ8คู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะกลับด้าน เมื่อเรากลับด้านขึ้นมานะคะเราจะทำกลีบอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนที่เราจะทำกลีบนะคะเราก็จัดกลีบนะคะด้านใน นะคะให้สวยงามก่อนค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะทำกลีบครั้งที่2นะคะประมาณนี้ค่ะจากนั้นเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะเราจะม้วนออกมาด้านนอกนะคะแล้วก็คล้องเส้นที่เราหยิบค่ะแล้วก็สอดเก็บนะคะม้วนเข้าหาด้านในสอดเก็บในช่องถัดไปค่ะแล้วไปผูกนะคะจากช่องที่เราสอดเก็บนับไปประมาณ3กลีบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆทางด้านขวามือนะคะกลีบที่2ก็เหมือนกันค่ะนะคะม้วนออกมาด้านนอกแล้วก็ม้วนโค้งสอดเก็บในช่องถัดไปนะคะแล้วก็ผูกประมาณ3กลีบค่ะ โอเคค่ะเราก็จะทำนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบนะคะด้านในจนครบ8คู่แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จัดกลีบให้สวยงามค่ะตามความเหมาะสมนะคะของเรานะคะจากนั้นนะคะเรานะคะก็จะทำกลีบนะคะรอบข้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะลักษณะของกลีบรอบข้างนะคะก่อนที่เราจะทำนะคะเราก็จะสอดกลีบริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะลักษณะของการสอดกลีบนะคะเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นเหมือนเดิมค่ะแต่ถ้ากรณีริบบิ้นเราสอดยากเกินไปนะคะเราก็ใช้แหนบช่วยในการประคองหรือการหนีบขึ้นมาก็ได้ค่ะ นะคะในคลิปเราจะมีแหนบช่วยนะคะเพราะว่าเทคนิคในการสอดนะคะอาจจะยากนิดนึงค่ะโอเคแล้วค่อยใช้แหนบดึงช่วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บนะคะ แบบนี้ค่ะจนครบ8คู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างนะคะ ก่อนที่เราจะทำกลีบนะคะ เราก็จัดกลีบนะคะ แต่ละกลีบให้เกิดความสวยงามก่อนนะคะ ค่ะลักษณะของกลีบก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็สอดกลีบนะคะ ในเส้นถัดไปนะคะ ลักษณะของการทำกลีบเราจะทำไปทางด้านหน้านะคะ โอเคค่ะ เส้นถัดไปนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นมาเป็นคู่นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอก แล้วก็สอดกลีบในช่องถัดไปที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ ค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบรอบข้างจนครบ8คู่แล้วนะคะเราก็จัดกลีบนะคะให้สวยงามแล้วก็กลีบให้สวยงามนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะในส่วนที่ริบบิ้นเหลือนะคะเราก็จะสอดเก็บนะคะลักษณะของการสอดเก็บค่ะเราจะหยิบคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้แล้วก็พับนะคะ ให้เท่ากับเส้นถัดไปค่ะแล้วก็สอดใต้เส้นนั้นนะคะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบ8คู่แล้วนะคะเราก็จะได้เทคนิคการพับเหรียญโปรยทานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะจากนั้นนะคะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะฝากนะคะเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานมือใหม่หัดทำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ